สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่10เดือนสิงหาคม2568ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้ควายงามๆสวยๆหลายตัวเข้ามานะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปรับชมเบิ่งราคานำกันมันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้องเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาหนึ่งโครม
เอามาหนึ่งโคมเนาะ
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกนะครับแม่ลูกนะครับ อันนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
145บวก
145บวกนะครับนี่ลูกสาวเนาะลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ อายุได้จักเดือนแล้วลูกสาวเพิ่นพ่อ ไปแล้วย่างไปพุ่นแล้วอายุได้จักเดือนแล้ว
6 เดือนนี่แหละ
6 เดือนนะครับพี่น้องเบิ่ง
สูงร้อยเขา120
ครับมาเบิ่งแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง
145บวก
แม่เพิ่นผสมไปครับนี่
ผสม เจ้าโลมา
ผสม
ฉลามชน
เจ้าโรมาลูกฉลามชนได้จักเดือนแล้ว
ผสมเดือนมิถุนายนไหม
ผสมเดือนมิถุนาเนาะนะครับ
ตรวจท้อง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดได้75,000 บาท
75,000 บาทต่อรองได้เนาะนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับแข้งขาใหญ่ดี เบิ่งลำตัว
ครับผม
ควายสายอุทัยนะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายเบิ่งเงาหางนะครับลำตัว หลังตรงดีอ่างนะครับพี่น้อง
ครับสีดอกเหล้า
ครับเบิ่งหน้านะครับหน้าคมๆนะครับบอกเผาก็ใหญ่นะครับ
เล็บหนาเด้เล็บใหญ่
เล็บหนาเล็บใหญ่เล็บใหญ่เล็บกระโปเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เล็บนะครับ
ทรงลูกดีทุกตัว
ทรงลูกดีทุกตัวนะครับพี่น้องนั่นลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง
ลูกมันก็ได้6 เดือน
เบิ่งลูกนะครับ
เอาทายผมต้องค่อยๆ
ครับ นี่ลูกนะครับลูกสาว เบิ้มพันล้านเนาะ
ครับเอกสารไปครบหมดได้
เอกสารครบนะครับพี่น้องในท้องนี่ก็เอกสารก็มีเนาะ
มีคือกัน
เอาฝากเบอร์โทรไว้
081
081
896
896
6893
6893นะครับพี่น้อง
ออกเป็นกล้วยงามครับ
พอผมเป็นกล้วยงามนะครับ
ครับผม
โชคโชคมันมานครับเอาตัวนี้เดี๋ยวพอโคมนี่
ตัวนี้มา
โคมนี่
เปิดเลย
โคมนี่แม่ลูกบ่ครับ
โคมนี่อันแม่เดียว
แม่เดียวเนาะ
แม่ท้อง
แม่ท้องท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
ว่ายบ่แม่นตรวจท้องแล้วบ่ผ่านแล้วเด้
ผ่านแล้วเนาะนะครับส้นสูงหลายไปไหนใดครับ
ตัวนี้149
149นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
95,000 บาท
95,000 บาทนะครับท้องที่ใดเนาะ
ท้องแรกบ่
ท้องแรกเนาะเบิ่งนะครับ แม่สาวท้องแรกท้องบักใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายนะครับท้ายเงาหาง นะครับ ลำแข้งลำขาโอ้ใหญ่ดีแม่นี่หนานะครับพี่น้อง
บ่ให้เว้าได้เล็บนี่เล็บหนา
เล็บใหญ่ เล็บใหญ่ดีนะครับหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจน
เขาอุ้มบาป
ครับ โชคกันหมานครับพ่อ
ครับผม
แล้วก็ สวัสดีครับ อันนี้ ตัวแม่หรือตัวผู้
เอาไปแม่นาง
แม่นางเนาะโอ้พ่อเอาแล้ว
พ่อพอดีเอา
พ่อเอาแล้วเนาะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
11 เดือนสูง 135
ครับ
พ่อเพิ่นซื้อไปเลี้ยง
อ๋ออันเท่าไหร่ครับนี่แม่
ขายพ่อ29,000
29,000เนาะแม่นี่แม่สาวนะครับพี่น้องพ่อเพิ่นเอาไปแล้วไปเลี้ยงบ่พ่อ
ไปเลี้ยงไปเลี้ยง
อ๋อไปเลี้ยงเนาะเอา
หางดีๆแข้งขายังไงเอานี่ครับตัวเปิดมานี่
ครับ เอาตัวนี้เปิดนะครับพี่น้อง อันนี้แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับลูกตัวเมียครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
เขาเบิ่งอันนี้ก็ได้พ่อเขาเบิ่งในโทรศัพท์
แม่สูงหลายปานใด
สูง144ครับ
สูง144นะครับพี่น้อง
ครับลูกสาวคนอยู่ข้างหลัง
ลูกสาว ลูกสาวได้เก็ดมือเนาะลูกเพิ่นสายใดครับ
ลูกเพิ่นลูกสาวสร้างอุดร
ลูกสาวช้างอุดรนะครับ ได้7 เดือนเนาะนี่เนาะได้7 เดือนได้7มือนะครับ
มือสวยๆเลยครับหางดีๆแข้งขายังไง
ครับลูกที่ใดครับ
ลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3
ครับเมื่อวานขายพี่ไส้เพิ่นไป
โอ้
35,000
ครับขายลูกไส้เพิ่นไปแล้วเนาะนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่ที่59,000
59,000
ครับผม
ต่อรองได้
ไงครับ
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ที่เก่าครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
โทรมาเดี๋ยวนี้ก็ลดให้3,000ถึงเก่า
ลดให้อีก 3,000 นะครับ
เบอร์โทรกับ083
ครับ
281
281
9991
9991
ครับเสียนั่นนาคาคือเก่าครับ
เสียนันนาคา
ขอบคุณครับ
ครับโชคๆกันมาครับ
ไอ้แบงค์
อันนี้
เขาเจียวเขาวะเนี่ย
อันนี้พอพันธุ์นะครับควายผูนะครับพี่น้อง อันนี้เท่าไหร่ครับนี่ อันผูตัวนี้
อันนี้ผูห้องไว้29ครับ
29,000ลูกชายเพชรลำโขงบ่
ครับผม
ลูกชายเพชรลำโขงสูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงนี่135บวกครับ
สูง135บวกนะครับพี่น้อง อายุ
2 ปีครับ
2 ปีนะครับลำแข้งลำแข้งลำขาไงนะครับ พี่น้องปาดหน้าตาคมนะครับ ผู้มองหาอยากได้เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ประจำคอกนะครับ ห้องไว้เท่าไหร่ก็
29ครับผม
29นะครับ29,000เมืองไทยนะครับพี่น้องไทยนะครับพี่น้องแข้งขาเอาครับ
ที่ใบมี
ตอนเบอร์โทร
082
082
121
121
2295
2295
ครับผมครับ
โชคๆกันหมานครับ
มีอีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
ลูกทองเอก
อันนี้ลูกชายทองเอก
ลูกสาวลูกสาว
โอ้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับ ลูกสาวทองเอกนะครับ อายุได้ยักเดือนแล้วครับ
อายุได้สี่ส2 ปีกันครับ
สีซน2 ปีส่วนสูง
140บวกครับ
140บวกนะครับ พี่น้องเปิดไว้
39,000
39,000ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับผมเบอร์โทร082
ครับ
121
ครับ
2295
ครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน
ครับผม
อึกบักเผาใหญ่ๆแข้งขานะครับ พี่น้อง โอ้สวยแม่นี่เป็นเตาไปเลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ เบื้องท้ายเบื้องท้ายนะครับ พี่น้อง
ใบมีใบมีใบมีครับใบมีหลอดมี
ครับโชคกันหมานครับ
ครับผมเห็นไงเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้กล้วยหลายครับเมื่อนี้กล้วยเข้ามาหลายนะครับ นึกว่าเป็นเบิดแล้วยังหลายอยู่ครับพี่น้องโอ้พอพันธุ์ตัวนี้ขายแล้วตัวนี้สีดสเปรย์แล้วเอามาอยู่บ่ห้อยนี่ตินี่บ่แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูก
แม่ลูกนี่แม่นเบิดเดียวแม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ตัว
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียนะครับ พี่น้องลูกยังเกาะ
ลูกเอกมงคล
ลูกเอกมงคลนะครับ พี่น้องเบิ่งลำตัวว่าลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ5-6 เดือน
ประมาณ5-6 เดือนเนาะนะครับเบิ่งแม่เพิ่นอยู่แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
140บ่บวกกระลบครับบ่ได้วัด
140บ่บวกกระลบเนาะนะครับโอ้ยตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน
ครับ
นะครับหน้าตาดีหลังตรงๆนะครับ อันลูกเพิ่นลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะเปิดไว้เท่าใดครับ แม่ลูก
45,000ครับ
45,000นะครับต่อรองได้เนาะต่อรองได้นะครับ พี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับ พี่น้องโอ้สวยนะครับ แม่นี่เป็นเตาไปเลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกลูกก็งามนะครับเอาเบิ่งคมต่อไปคมนี่เท่าใดครับนี่
ตัวนี้เนี่ยครับ16,500
อ่านแม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัว
เมียครับ
ลูกตัวเมียนะครับ แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
สิบ่ร้อย
130
ครับประมาณนี้
130นี่เนาะนะครับ เปิดไว้
16,500
16,500นะครับ แม่ลูกลูกที่ใดครับ ลูกมัน
ลูกสองลูกที่สาม
ลูกที่สามเนาะนะครับเอานะครับ อันตัวนี้แม่นปะ
แม่นครับ
ตัวนี้แม่สาวปะ
ครับผมแม่สาว
แม่สาวอันนะครับ สูงหลายปานใดครับ ประมาณ130
ครับผมประมาณ
130อันท้องไปแม่สาวตัวนี้
ตัวนี้ท้องว่างครับผม
ท้องว่างเนาะนะครับท้องว่างนะครับ เนื้อแน่นๆหนังหนาๆซาใหญ่ๆนะครับ22,000เปิดไว้เนาะ22,000นะครับพี่น้อง โอ้แม่นี่หนาไงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทั้ง ด้านนี่นะครับพี่น้อง เบอร์โทรนี้เนาะ
ครับผมนี่เท่านี้นะ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
082ครับ
082
429
429
0341ครับ
0341
ครับผม
ห้อย
ห้อยขวัญครับ
ห้อยขวัญนะครับเอาโชคกันหมานครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับห้อย อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะนี่เนาะ ตัวผู้นะครับพี่น้อง ซ้ายใดเนาะ
บ่รู้คือกันครับ
บลูเนาะนะ
แต่เพิ่นก็สอนเอานั่นล่ะ
ครับมันเป็นข้วยสอดอยู่เนาะหางบลูซ้ายนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
22,000ครับ
22,000นะครับพี่น้อง ไปเฮ็ดพอพันธุ์จับสัตว์ก็ได้นะครับพี่น้องเบิ่งลำตัว นะครับแข้งขา นะครับเบิ่ง ท้ายนะครับพี่น้อง ผู้น้อยนะครับพี่น้องผู้น้อยนะครับ ผู้น้อยอ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
098
098
227
227
0807ครับ
0807
ครับผม
โชคกันหมานครับ
ครับผม
สวัสดีครับห้อย
ครับผม
เอาควายงามมาเนาะมื้อนี้เนาะควายแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกนะครับพี่น้องแม่ลูกปาดแม่กับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเอื้อกบักพร้าวใหญ่ๆลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกตัวเมียลูกเพิ่นเป็นสายใด
อันเก่าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้องเบิ่งลำโตลูกสาวเพิ่นสีดอกเหล้างามๆเลย นะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายแม่เพิ่นนะครับ ท้ายใหญ่ๆเงาหางนะครับพี่น้อง อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
70,000ครับ70,000
70,000 บาทนะครับพี่น้องต่อรองได้เนาะนะครับ70,000 บาทนะครับพี่น้อง แม่นี่สูงหลายไปไหนก็
145ครับ
145นะครับ อ่านแม่เพิ่นผสมไป
อันนี้ก็บ่รู้กันครับซื้อบ่ได้ถามเพิ่น
บ่รู้เนาะ บ่ได้ถามนะครับพี่น้อง
บ่มันละบ่
เอาครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไว้
089
089
660
660
8820ครับ
8820เนาะห้อยแก๊กนะครับพี่น้อง เอาแม่สวยๆแม่ลูกงามๆโชคๆกันหมานครับ
ครับผม มันโทรมามื้อนี้แถมกี่สิบถุง
มันห้องไปเลย
เอาอันนี้เป็นข้วยแคะหรือข้วยหยังครับ
กล้วยเตี้ย
ข้วยเตี้ยเนาะ ตัวแม่บ่ครับ เอาสวัสดีครับอันแม่ใหญ่นง
เอามาขายกล้วย
<laughs> แม่ใหญ่นง อันนี้มันของเจ้าบ่เนี่ย
ของข่อยจ้ะ
อัน
ตรงที่ของข่อยเบิดโลดกล้วยตัวดี
แมนบ่ขั้นตัวจังซี่ติ
มันตัวดียกไปโลดตัวแม่
ตัวแม่หรือตัวผู้นี่ ตัวแม่นะครับ
คนขายกับผู้แม่
เออ อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
27,500
27,500นะครับต่อรองได้
แม่น
ต่อรองได้นะครับ
มาเข้าทิพย์
สูงหลายปานใดล่ะครับ
เข้าทิพย์หาสูงเมตร10 เซน
สูงเมตร 10 เซนนะครับ
จ้า
พี่น้องผสมไป
บ่ค่ะรับรองประกัน
ยังบ่ทันผสมเนาะ
มดลูกมันยังดีเบิดรับประกัน
ท้องว่าง
ต้องมา
นะครับ พี่น้อง
นี่ก็แม่น
อันนี้ก็แม่นเนาะ
อันนี้ลูกปัง8 ริ้ว
อันนี้ลูกปัง8 ริ้ว
148
สูง148
37,000
37,000
แม่นั่นก็ไม่ลูกแม่146
อันนั้นลูกแม่ สูง 146 ลูกโตแม่
แม่น ลูกสักทอง มีใบพร้อมครบเรียบร้อย
ลูกเพิ่นลูกยังเกาะ
ลูกสักทอง
ลูกสักทองโตแม่เนาะ
ตัวแม่ย่าง
นะครับ ลูกเพิ่นลูกที่ใดครับ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามนะครับ เบิงโอ้แม่ลูกนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้กัน34
34,000ต่อรองได้อีกเนาะ
ได้
โอ้ราคาถูกๆนะครับ พี่น้องสูงดีอีกซ้ำนะครับ แม่นี่ท้องบ่
เย็นกว่า
ได้เดือนกว่านะครับ
ครับพอพันคุ้มผงกับเจ้า
แม่นี่ก็สูงดีนะครับ พี่น้องป้าลำโตนะครับ พี่น้องตาแต้มชัดเจนแข้งขา ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็
37มาเบาหลายดอก
37
148ตามมาแทกกันเลย
ต่อรองได้อีกเนาะ
ร้อย
ต่อรองได้อีก
เฝ้าเฝ้ามาเฝ้าเฝ้ามา
เออฟ้าวมามันบ่สิเบิดก่อน
เอาขายเสียตามสถานการณ์มันละ
<laughs> เอา ครับฝากเบอร์โทรไว้สัน
085
085
758
758
2044
2044
เนี่ยหนงตาหมากไง
ยายหนุ่งตาหมากนะครับ พี่น้องเห็นแล้วก็
เฝ้ามา
โทรเข้ามาด่วนเลยเนาะ
เฝ้ามาเร็วด่วน
ครับเอา
กับมาโทษขายดีเด่น
ครับเอาเบิ่งถ่ายจักหน่อยนะครับ พี่น้อง
เมืองไทยมันเบิดน่ะไทยมันเบิด ลูกมันน่ะตัวแม่โกปันหัน
ครับลูก
จะหันกับโกปันนี่ ลูกมันน่ะ4 เดือน
เบิ่งถ่ายแม่เพิ่น นะครับ พี่น้อง
นี่บางแม่นี่ลูกกันลูกปังลูก
โชคๆกันหมานครับ
จ้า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 มาครับ
ด่วนมาเลย เอาสวัสดีครับห้อย
นั่นละ
อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวแม่นะครับซ้ายใด
บิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดนะครับ อายุได้ยักเดือนแล้ว
โอ้สิบ่11 เดือนแล้วบ่
11 เดือนนะครับป้าลำโตนะครับ พี่น้องท้าย เงาหางนะครับท้ายใหญ่ๆสีดอกเหล้านะครับ มีควัน หาบเงินหาบทอง เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้27เด้อ
27,000นะครับ27,000แข้งขา โอ้งามๆเลยครับแม่นี่แม่สาวหน่อยนะครับ ผมมองหาอยากได้นะครับพี่น้อง เอามาตัวเดียวบ่ห้อยก่อน เอาฝากเบอร์โทรไว้
065
065
028
028
7071
7071โชคโชคกันหมานครับ
ก่อนเลยพวกไอ้ปล่อยคุ้ยมึงเราก่อนเลย
วัดไว้ให้ได้ไงโอ้ยเจ้าดี
กูบิ๊กกู
เจ้าดีแท้
ดีแท้ว่าซั่น
กินเลยเรา
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ก็กินรถ ตัวนี้ขายเลยไหม
เท่าไหร่ล่ะใคร
ขาย เศร้าเก็ด
27 นะ
ลูกวิ่งอุทัย
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ปี 2 เดือน
ปี2 เดือนเบิ่งลำโตนะครับพี่น้อง
นี่ละน้องมันกันไร
หนาหนาใหญ่หนานะครับ โอ้งามครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งอันแม่ลูกนะครับ
ฮะ เอาแม่
แม่ลูกเท่าใดละห้อย
ขายอะไรไปแล้วนี่ขายน้องมันบ่เนี่ย
22,000 ครับ
22,000นะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนครับ
ได้4 เดือนเนาะนะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใด
สูงเกือบ140ครับ
สูงเกือบ140นะครับพี่น้องเปิดไว้
22,000ต่อรองได้
22,000ต่อรองได้เนาะนะครับพี่น้อง22,000ต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายเบิ่งลำโตนะครับพี่น้อง นะครับ เอาห้อยฝากเบอร์โทรนะครับ 086 227
8123
8123นะครับพี่น้อง มาแต่บ้านผือนะครับพี่น้อง โชคกันมานครับ เอาบ่ได้เอามาบ่ เมื่อนี้ติอันนี้ของไผนี่ ของห้อยบ่
ของผมเนี่ยแหละครับ
อันนี้แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวเมียนะครับตัวแม่น้อยๆครับผม
ใส่ลูกเพิ่นตัวอยู่พี่บ่ อ๋อลูกเพิ่นตัวน้อยๆนี่เนาะนะครับพี่น้อง ลูกตัวน้อยๆนี่นะครับแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
ประมาณ140นี่แหละครับ
140เนาะนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นนะครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเอาไปเลี้ยงไปคุ้นเอานะครับลูกเพิ่นกินนมเนาะเลยขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เปิดไว้
21,500ครับ
21,500นะครับ21,500ต่อรองได้อีกเนาะ ต่อรองได้อีกนะครับ เบิ่งเอานะครับพี่น้องอันนั้นโคมนั่นเด้
ของไผผู้นี่ครับ
โอ้บ่แม่นของเฮาเนาะ
ครับผม
นะครับเบิ่งท้ายแม่เพิ่น เบิ่งท้ายแม่นี่นะครับพี่น้อง เอา ฝากเบอร์โทรไว้ห้อย
061ครับ
061
084
084
3661
3661 นะครับ
ครับผมหอยบิ๊กครับผม
ห้อยเบียกมาแต่ กุมภาวานะครับพี่น้องเอาโชคๆกันมาครับ สวัสดีครับพ่อเอามาอยู่บ่มื้อนี้
เอามา
อันนี้ แม่สาวบ่
แม่สาว
แม่สาวนะครับสายใดนอนเนี่ยเนาะ
ลูกบ่มครับ
ลูกเบิ่มเนาะลูกเบิ่มพันล้านเบิ่งเงาหางนะครับพี่น้องหางเป็นพัวนะครับ
ม่านไม่ไหว เพิ่งทับไปสองงวดผ่านสองงวด
หางเป็นพัวหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องท้ายใหญ่ๆนะครับสูงหลายไปได้ละพ่อ
สูง140กว่า
สูง140กว่านะครับเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวเปิดไว้
เปิดไป50,000 55,000
55,000นะครับพี่น้อง55,000แข้งขาปาดบักใหญ่นะครับเบิ่ง
ของแท้เลย
ลำตัวของแท้เลยเนาะนี่เนาะนะครับเบิ่งเขาตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับแข้งขานะครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเลย
ลูกเบิ่มพันล้านมีใบมีเอกสารเนาะนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไว้พอ
ครับ061
061
080
080
5443
5443โชคโชคกันมานครับพ่อ
ผมนี่กับแมน
โคมนี่เนาะโคมนี่นี่แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกเพิ่น ตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับแม่เพิ่นสูงหลายไปไหน
สูง140กว่า
สูง140กว่านะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับแม่เพิ่นผสมแล้วบ่พ่อ
ครับผสมแล้ว
ผสมแล้วนะครับเปิดไว้
เปิดไว้45,000แม่กับลูกสองตัวได้บน
45,000เนาะ45,000นะครับ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนะครับลูกแม่เพิ่นก็ผสมแล้ว นะครับพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรไว้อีกพ่อ
061
061
080
080
5443
5443นะครับพี่น้อง
แม่ยาวดี
แม่ลำตัวยาวนะครับ เบิ่งนะครับ โชคโชคกันมาครับพ่อ
เฮ้ย
เอาสวัสดีพ่อ
มันลุกขึ้นเอา
พ่
700
อคนรอ <laughs> พ่อคนรอเอามาอยู่บ่มื้อนี้ แม่ลูกบ่ล่ะนี่
บ่มันคนละอย่างดอก
คนละอย่างติอันนี้แม่แยกลูกบ่
แม่มาเดียว
แม่ม่านเดียวๆนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้เท่า6,500
26,500ม่านได้ยักเดือนแล้ว
มัน6 เดือน
ม่านได้6 เดือนนะครับ
นอนหลับดีไม่ได้กินต้มน่อง
<laughs> เอานะครับพี่น้องท้องที่ใดล่ะพ่อ
ท้องที่สี่
ท้องที่สี่นะครับพี่น้องเบิ้ง ด้านหน้านะครับ อ่านเปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
26,500
26,500นะครับ
ต่อได้เมื่อ
ต่อได้เบิดมือเนาะ
ครับ
ต่อจังไดล่ะคือบ่มีเบอร์โทรเบอร์โทรมีบ่พ่อ
เบอร์โทรมันหายตัวเลยมันลืม
บอกเบอร์เพิ่นเนี่ย
บอกเบอร์แม่พ่อ
บ่มันลืมจักเทียบ่มีจักเทีย
แค่เบอร์ บ่มีเสีย
มีแต่เดียวแล้วหลับเตี้ย
เออ
ตีโพดเตี้ย
ตะกี้คือบอกดีอยู่เบอร์
มีแต่เดียวแล้วหลับ
คือพ่อ เอาโชคโชคกันหวานเด้อพ่อ
ครับ
เอาอันนี้ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
แม่ครับ
ตัวเมียนะครับ เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
37ครับ
37หรือ37นะครับแม่สาวน้อยนะครับพี่น้อง37ต่อรองได้อีกแม่นบ่พ่อ
ได้ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเป็นเต่าไปเลี้ยงนะครับแม่สาวน้อย
ไปมันก็ต่ำ
นะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
087ครับ
087
428ครับ
428
9499ครับ
9499นะครับพี่น้อง
นั่นเราก็
พ่อยังครับ
พ่อเสาครับ
พ่อเสานะครับพี่น้อง
ผมว่า
กุมภาวาโชคโชคกันหมานครับพ่อ
ครับ บ้านไหนพ่อ บอกคนไป
อันไหนครับลูกแม่ แม่นอยู่
ลูก17
แม่ลูกนี่บ่พ่อ17เนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ตัวแม่
ลูกตัวเมียนะครับนี่ลูกเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เนี่ยลูกคน
ลูกที่ใดครับนี่
มาลูกที่สอง
ลูกที่สองแม่นี่สูงหลายปานใดนอน
สูง130กว่าเนี่ย
สูง130กว่านะครับเปิดไว้
17,000 17,000
17,000นะครับพี่น้อง17,000นะครับต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
เออก็สิ
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง ซุมนี้แม่นของพ่อบ่
ไว้น้อยนี่เขาเกี่ยว4,000ก็3,000แม่นั่น12แม่กับลูก
อันคุ้ยน้อยสองตัวนี่บ่
บ่นั่นเลยตัวนั้นขายแล้วนะ3,000
บ่คุ้ยน้อยนี่เท่าใด
ไว้น้อยนี่อยากได้4,000
4,000เนาะนี่เนาะผู้น้อยนะครับพี่น้อง4,000
แม่นั่น
บาท
16นะขายลูกมันลูกมันน้อยๆนะ
โอ้ลูกมันขายแล้วบ่
ขายละ
อ่านลูกเพิ่นขายแล้วนะครับพี่น้องลูกตัวแม่ขายเท่าใดละพ่อลูกแม่ตัวนี้ พ่อพี่ ตัวแม่นี่ขายเท่าใดครับแม่สาว
16
16เนาะ
เออ16,000
16,000แล้วก็ตัวนี้เด้แม่นี่เด้
แม่นี่12
แม่นี่12นะครับม่านบ่ ม่านบ่
จังหวะ
บ่ม่านเนาะ
บ่จับบ่ถึง
นะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับ
เออ
ผู้นี่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
086
086
2218
2218
727
727มาตะบ้าน
สามพร้าว
สามพร้าวนะครับพี่น้องโชคโชคกันมาครับพ่อ ครับคลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับผู้มองหาอยากได้แม่ลูกแม่สาว แม่ม่านห้วยงามนะครับพี่น้องถ้ามาบ่ได้ก็เบิ่งคลิปไอทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิตน้ำในเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ